แอบอองออหมู
ทอดไว้กรอบ
ครับอ๋อ
คั่วแห้ง
คั่วแห้งคั่วแห้ง
น่ากินเนาะ
ครับ
รอพร้อมยัดเลี้ยงไว้ปีไหนสองตัว
เจ้า
ยืนผู้ด้วยเนาะได้หลวงด้วยเนาะ
ครับนี่คือวิวดอยหลวง
เดี๋ยวได้หลวงก็ไปอยู่ด้วยฟานบน
ครับเดี๋ยวผมจะให้คุณพ่อมาเป่าเพลงของชนเผ่าลาหูแดงนะครับเนาะ
สักละหูละหู
ครับ
ละหูเนี่ย
ลาหูนะครับ
ได้เบียร์
อ๋อขอบคุณครับ
เนี่ยผู้หญิงเนี่ยเอาเวลาพ่ออู้สูงฟ้ากาพ่ออู้นี่พ่อใจมันดีแล้วไอ้
อืม
มึงว่านี่ ประเพณีเขา เนี่ยมันจะมีเพลงอยากเดียวกันนี่แหละ
ครับ
นี่มันอยู่ออกนี่มา อันนี้หอ น้ำมันขับขึ้นฟ้ากับเจี๊ยบมันจะถูก อันนี้เพลงเต้จะคึกไม่ใช่นะ ไปในป่าไปให้ไปสวนไปเป่า เต้จะคึกอีกแบบนึง เปรียบเทียบ อันนี้เพลงไปป่า
ขอบคุณครับโอ้เพราะมาก
เต้จะคึกเต้จะคึก
เป่าในป่า
อะไรนะครับ
อันนี้ไปเป่า
ไปชัว
ไปให้ไปสวน
เป่า
ออกไปให้ไปสวน
แต่ว่านี่เต้จะคึกนี่ไรเนี่ย
อันนี้ เป่าเตจะขึ้น
อ๋อ
เดี๋ยวเต้จะคึกเป่าให้เห็นนิดหนึ่ง
ก็เดี๋ยวเป่าเตจะขึ้นนะ
อ๋อนี่คือต่อไปเป็นเต้นจะคึเนาะอ๋อ
เจ้า
นี่เต้จะคึก
อันนี้เพลงเต้นจะคึนะครับเลยครับ
ปีใหม่ อาหิว อาหิว เต้จะคึกไม่ฉี อาหิว เต้จะคึกอะไร
เลย เป่าเบานะ
ได้ได้ได้เป่าบาลานี่เป่า
แล้วก็เป่าเสา
ได้ได้ อะไรนะครับ
อีพี หนูไม่กัดขึ้นเดี๋ยวพี่ ที่จะขึ้นแถวตัวอยู่ที่จะขึ้นจะขึ้นด้วยมันเนี่ย
โอ้เพราะมาก ขนลุก <laughs> เพราะครับเพราะสุดยอด ครับ
เสียดายเนาะ
ปีใหม่เก่าไปแล้วก็ปี
ขอบคุณครับขอบคุณจะนะครับขอบคุณ
ใหม่
เจ้า
ครับโอ้
มาแล้วที่
อบูดยาครับอุ้ย
เสียดายเจ้า
นั่นเนาะ
ขนลุก
ขอบคุณนัก
<laughs> ครับ
ใส่นี่เนอะ
ครับ ขอบคุณครับ
เข้าใจเยอะเข้าใจ
ใส่พอฮือแม่ผู้เตย
ได้เลย
จ้า
ได้เนาะ
ครับ
อ่า
มันจะปี
โอ้ไส้นะพ่อเนาะ
ครับใช่ครับ
ต้มไส้น่ะเครื่องใน
เครื่องในหมู
ครับแล้วไส้อั่วนี่ทำมาได้ครับ สกกำ
มันอยู่ครับ
เมือนอยู่เนาะ
เดี๋ยวเขาจะลาบจิ้นปรุงทำเครื่องแบบเนี้ยมันจ้าหน่อยเดี๋ยวเขา
อ๋อ ครับ จ้าหน่อยเนาะได้ครับขอบคุณครับนี่ เครื่องในนะ มาอีกรอบหนึ่งโอ้ตำเครื่องแกงแล้ว
โอเคอะเดี๋ยวชุดนี้เดี๋ยวเว้ย
ข่าใช่ไหมครับ
น้องนี่
ค่ะ
ข่าตะไคร้เนี่ย
กับใบมะกรูด
ใบมะกรูดครับ
ใบมะกรูด
เออใช่
ครับ
ใช่กัน
ตามละ
ใช่
กะปิ
ครับ
โอ้ไงอะไก่กาพี่พี่ถัดคุยแล้วอยู่หรอเอาไม่อะไรมา
โอ้โห
ช่วยกันเนาะ
ยาโอกาสฟาดจ้าเว้ย
เออ
ไอ้แชร์ชีวิตเดียวถ่ายแล้วก็ฉลาด
เออ
ไอ้ขวาอยู่นู่น
หมูเรียบร้อยแล้วรอเครื่องปรุงเจ้าคุณแม่
ละแต่ไส้อั่วเจ้า
อันนั้นแกะหัวหมูจะแอบอ๋อแล้วก็ต้ม
แอปอองอ
ครับ
ส้มหมู
โอ้โห
ต้องทำหลายอย่างเนาะ
หลายเมนูเลย
น้องนันไปไหนครับเนี่ยน้องนัน
ปุ่นน่ะบ้านหลังปุ่นน่ะที่น่ะห้าหลังต่ำๆนู่น
อ๋อ
ไงก็แค่ปีถัดปีก่อนมาเจอละ
น้องเป็นพี่น้องกับน้องนันหรือเปล่าครับ
นั่นนะ
ลูกพี่ลูกน้อง
เป็นน้องสะใภ้
ที่สะพ้าย
อ๋อโอเคโอเคโอเค ครับสาวงามบ้านนี้เนาะ
สาวงามนะเนี่ย
สาวลูกสะใภ้บ้านนี้
มา ว่าหนักว่ะ
มีแอบอองอมีไส้อั่วนะคะแล้วก็มีต้มส้มหมู
ครับ
ค่อยๆทำค่อยๆกินไปเนาะไม่รีบ
ครับ เราอาจจะดูไม่ถึงขั้นตอนที่เสร็จแล้วเนาะแต่ก็เก็บบรรยากาศรวมๆให้ดูนะครับ
ไปก็อยู่
แล้วขมิ้นนี่แหละ
ใส่ขมิ้นด้วยนะไส้อั่ว
อันนี้ก็อาจจะนี่
ที่เกี่ยวกับพี่ ย่อแอบบ้าก็หมดเปีย
แอบอองอหมู
ว่า โอ้ย
พริกแห้งมันมีอ่ะ
นางเอก
โอ้ย ใจ
แบะก็เหลือ10%
มันแก่เนี่ยขาดแก่เกิน
มันจะเอาอันนั้นกา
ใส่ใบนี่ตัวก็คะ
เอามือ
จะหอมชู
ไส้อั่ว หอมชูโอ
เนี่ยใส่
้
ไม่ตาม
หอมชู
เครื่องปรุงเยอะมากใส่หอม
มันปวดมือแบบ
ใส่ใบมะกรูดนี่ด้วย
ชูใส่ข่า ใบมะกรูดพริกเนาะหอมแดงหอมขาวนะคะ
ขมิ้นด้วย
ขมิ้นปะโท
เออถ้าเรามาละหาพริกแห้ง
พ่อเอามาละเอาพริกมาละ
แดงหอบขาวมะกรูด
โคกก็มีแกนเดียวเหรอ
เจ้า นี่อองอหมูนะเจ้า
ไม่พอมันบอก
เจ้า
เอาแอบเนาะปะโทลามขนาดเด้อ
จะได้ช่วยเธออ่ะ
เออ
น้องนี่แนะนำมาเนี่ยเดี๋ยวนะ
น้องไหน
น้องฝ้าย
น้องฝ้ายเดี๋ยวนะ
แล้วก็
เดี๋ยวนะเน็ตอืด
น้องไฟแนะนำมากะ
ครับ
ต้มล้างแล้วก็เอาต้มเจ้า
โอ้โหเย็นขนาด นะ มาเกาะมาประเพณีมาหาพ่อหาแม่
มัน
มันจะลำถ้า
นะมันปรุง
มันปรุง
เจ้าเอาทอดไว้
อ๋อ
ยังมาเคยได้กินอัน
กรอบ
ครับ
กินน้ำมัน
แหนมมันนั่นจะก็แหนมใบบักกูดอ่ะ
เป็นมันปรุง
แหนมใบมะกรูดแล้วแหนมใบเตยอ่ะ
ถ้าไว้อีกหัวมาเสียเจ้า
ลำขนาดละ
ครับ
ทอดกรอบไว้ ช่วยงะกาก็สีว่าให้เอาชูหม้อเฮ้ของะจุดมาตัวนั้น ชุดท่าอย่างนี้ก็เปียชุดท่าอย่างนี้ก็เปีย
นี่
จังมันน้ำไม่ตีจ้ะ
มันหมูนะครับเนาะ
ตะกุ อันนี้มาแก้ว
<laughs> นี่มันหมูเนาะ
มันปรุง
มันปรุง
เจ้า
อ๋อเอามาคั่วแบบนี้เลย
มาคั่วแห้ง
คั่วแห้ม
คั่วแห้ง
เจ้า
คั่วแห้ง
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 คั่วแห้งไม่ใช่คั่วแห้มเนาะ
ให้มันหยาดน้ำมัน
คั่วแห้ง
อ๋อ คั่วแห้งคั่วแห้งอ๋อ
อันนี้จะปิ้งอันนี้หวน
อันนี้ปิ้ง ห้วนเนาะ ครับโอ้ผมชอบคุณแม่มากเลยอ่ะคุยภาษาเมืองเหนือ คล่องมาก <laughs> คล่องขนาดอ่ะ
ว่าได้เยอะเนี่ย
ไอ้เปิ้ลได้ไอ้
โอ้บ่อายเราเนี่ยงามแล้วเนี่ยชุดก็งามเนี่ย
หน้าตาปนน้อยอ่ะควันอ่ะวะ
สวย
<laughs> โดนควันเลยเนาะควันเข้าตาเลยเนาะครับ
ชอบน้ำมันไทยติเกยอ่ะชิพัดก็ได้
อ่ะ ห้วนเอาไปย่างเนาะโอ้โห นี่บรรยากาศในห้องครัว
ยาตกไว้ก็เราไปชิแม่น้ำมันแต่กติเกยก็มาให้กับก็ต่อยยันเนอะล่ะ
<laughs>
น่ะโลกโซเชียลมาแล้ว
ชอ
โลก
บตีแรกใครจะ
เขา
ตีหรอ
เราโลกเนาะน้องเนาะ
ครับ อ่ะ
คอมไม่กับป้อตอละอยู่เว้ย
มันน่ะบยาเฮ้
อายาตอคือจะถ่ายไกจะตีชอ
ยาเฮ้เอาไปตีไปลงโลกโซเชียลอ่ะ
อันนี้ย่างตรงนี้เลยได้ไหมเนาะ ย่างตรงนี้เนาะ
ย่าแห้
ครับ ย่างแห้งย่างแห้งครับโอ้ชอบบรรยากาศมากเลย
ง น้ำมันแต่ก็พี่ก็จะขอลูกชอโอกาสที่กะแกก็เปียวโอ้
เขามันไม่ตัวต้องอยู่ถึงไม่แรงพวกเขาถึงจะแต่งชุดอ่ะ
โอ้ อันนั้นแต่มัวไทยมา
มาเดี๋ยวนี้วุ่นวายอยู่เขากำลังทำกับข้าว
你说嘛那个台嘛，今年那个对呀，我小呀，
เดี๋ยวตำเสร็จแล้วก็คลุกเลยนะ
个嘛。
ครับ
คลุก
你像他的歌咧，他的台咧，他的个的歌都我嘛也那做个嘛。
เครื่องเนาะ อืม
พอดีอ่ะเขาบอกว่าเอากะปิใส่ละ
เดี๋ยวก็จะเนี่ยอันนั้นอยู่เนี่ย
เนี่ยปรุงรสเนี่ยกะปิใส่เลย
ต้มตำกะปิรวม
เออ
แกะ
ครูเรียงร่วมด้วยช่วยกันแกะกระเทียมให้
แก้ก็ได้
แกะก็เปลี่ยนที่จะมา
พี่น้องชาวลาหูนะ
เยอะๆเอาจัดการให้เนาะ ฮะไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนเรื่องก็ว่า
แต่หอนั่นน่ะขมิ้นอ่ะขมิ้นยังไม่ได้ใส่เลยอ่ะ
ไม่หรอกเขาเป็นตำใส่กะปิก็ได้
แกะ โอเคแกะช่วยช่วย โอ้ย
สีเหลืองมั้งอ่ะจ้ะ ไส้อั่วมันก็จะออกเหลืองๆ
ด้วยก็จะเนี่ยว่าพูด
น่ากินเนาะ
งานเนี้ย
โอ้โคกเดียวอีกับปอกอะอีลำ
หอมขนาด
คลุกเคล้าให้เข้ากันเนาะ อันนี้คือไส้เลยเนาะ
นี่นี่ใส่ขมิ้นเหรอ
ครับ ทำเยอะขนาดเนาะ
อืมนี่ประมาณ4 กิโลอ่ะ
4 กิโลครับ
ประมาณนั้นเนาะ4 กิโลเนาะ
ครับ
เจ้า
เดี๋ยวจะคลุกเคล้าให้เข้ากันเนาะ
เอาใส่เห็นหน่อยดีก้าแค่จะเผ็ดละ
โอ้
อันนี้ใส่
เด้งกัน มัน
เดี๋ยวจะให้แบ่งแอปออกไง
แอบอ่องอ
ตัวเนี้ยตัวเนี้ย
แล้วก็เอาอีกอ่ะ
ตัวเก่ง เดี๋ยวเอากินพี่
ปรุงรสอ่ะ
ลิ้นน่ะกินลิ้นน่ะใส่แหมละมันก็หามา
เนี่ย แกะเนาะ
เครื่องปรุงเหมือนกันเลยเนาะ
แล้วจ้ะ
เออเครื่องปรุงเหมือนเดียวกัน
มาละเอียดจ้ะ
เครื่องปรุงเหมือนเดียวกันนะ เนี่ย
แอบอ่องอนี่ลำเด้อ
อ่ะเอาไปแอปเลยเอาไปปิ้งเลย
ลาบ
แล้วมาใหญ่ๆนี่ที่ไหนอ่ะ
แอบจิ้นหมู
โอ้คลุกเคล้าสมุนไพรนะครับ
มืดปะ
แล้วเอาข่าใส่ที่เชียงบ่หรือว่ามันจะเผ็ดจะแซ่บ
ป้าโทให้อย่าลำขนาด
ราคาใส่เนาะครับ
เนาะใส่ที่เชียงเนาะ
ครับ
ต่างไปอ่ะ
เข้มข้น
<laughs> คุณพี่พูดเมืองเหนือเก่งมากเลยครับเพราะว่าไปอยู่เชียงใหม่บ่อยเนาะนานละครับ
ไปเนี่ย4 ขวบแล้ว
โด อยู่ตั้งแต่4 ขวบครับ
เดี๋ยวนี้อายุ44แล้วอ่ะ
โด ยังดูอ่อนอยู่เลยอ่ะ <laughs> ครับ
หาลูกมาได้แล้ว
ครับ
เป็น
ของเองก็
โสดอยู่
ช่วยคลุกเคล้าไปเรื่อยๆครับ
โอ้หัวเอามาอันให้น้องกำ
เออ อ่านหัวระวังแสบมือนะ
ครับ
ถุงมือมันแบบนี้อ่ะ
แม่ครัวใหญ่ของเรามาบุกครัวถึงนี่เลย
นะโอ้แล้วจะเอาเครื่องน้อยๆหวานปีได้เลยเนาะ
มาล้ำ
ต่อนี่ จะมาหูเรื่องไป
คุณพี่จะมาห่อแอปแล้วเนาะ
โอ
แอป้อ๋อแอบ
ต้มยั่วปะโป
แอปออง
สมองอ่ะแอบ
ต้มยั่วเลย
ครับ
สมองหมูอ่ะ
ยาย อันนั้นมันปรุง
แอปอองอสมองหมูนั่นเองครับ
มันปรุง
แล้วก็ใส่
ใส่ไปแล้วครับ
อันเดี๋ยวแค่เอาไปต้มมาเจ้านะ
เนื้อด้วย แล้วก็ใส่คลุกเคล้าก็ด้วยสมุนไพรนะ
ครับ
ฮะ
คลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็นี่
ก็น่าต้องมาที่
ห่อ
อีน่ะ
มาตามนะยาย
แบบนี้เลยครับ
ลาบมาปรุงเตี้ยมา
หลายเมนูเลยเนาะ
อีน่ะ
ตามเตี้ย
ทำเป็นแบนๆแล้วก็ เอาไม้มากระลัดอีกอ่ะ
ฮะ
ครับ
ยายจะเอาเหรอ จะเอาละปรุงคนเดียว
อีน่ะ
เอาเนาะ
อ๋อเป็นห่อแบบนี้เลยครับ
กะลาดอะ ชอบอุ้ม โอ้ละ
มัดเป็นห่อเนาะ
โอ้ยายเนี่ยได้อย่างนี้ได้กินนะโอ้เพื่อนอีน้อง
มัดเป็นห่อ
กระลัดอีน่ะ
ครับ
แหละ
อันนี้มันอย่างเนี้ยลาบอะ
มาใช่ไส้อัว ไส้อัวสมุนไพรจะเนี่ย
อีน่ะ
เรียบร้อยแล้วก็ไปนึ่งเนาะ
ไส้อั่ว
เอาไปปิ้ง
ไปปิ้งนะไม่ใช่นึ่งนะครับ
ไปปิ้ง
เนาะ
ไปย่าง
ปิ้ง ครับ
เข้าอันนี้
ตรงนี้คลุกเคล้าครับโอ้ยยังเป็นไงบ้างมันไหม
อันนี้จะแปลงอันนั้น
ต้องเอา
ลาบไม่ไหนน้อย
ครับ
ลาบ ลาบเนี่ย
มันแตงโมตามอัน
อันนี้เนี่ยแกงฮะน่ะยายแกงแต่เจ้ากินได้เหรอ
ยอกเขายอกคู่จ้าปีก็เอง
ดีดิ เอ๊ะถั่วเนี่ยทำตีแบบ
เรียบร้อยครับ
เนี่ยรอพร้อมยัดอย่างเดียว
ครับ
ไม่มีถุงมือเดี๋ยวนี้
ขั้นตอนนี้ก็จะเอาไปยัดไส้เสร็จแล้วก็จะไปย่างเนาะ
เนี่ยยัดไส้เนี่ยตัวเนี่ย
ยัดไส้นี่มีไส้แบบนี้ด้วยครับ โอ้โหได้เห็นขั้นตอนก็ประทับใจเนาะขอบคุณพี่สาวมากครับนี่
เจ้า
ครับ ครับนี่ก็จะเป็นต้นวอของแต่ละบ้านนะครับเห็นไหมก็จะเอาไม้ไผ่ ยาวๆแบบนี้เลยแล้วก็จะมาตกแต่งกันอีกทีนะครับ เสร็จแล้วก็พอตกแต่งต้นวอก็จะมาเต้นจะคึกกันตรงลานตรงนี้ของแต่ละบ้านนะครับ โอ้โห
โอ้ พี่คนงามมายัดไส้อั่วให้ดูนะเจ้าตะกี้ไปบ้านอีกหลังนึงเนาะ
<laughs> มันจะได้ดูเหรอ
มาตาได้ดูค่ะพอดีเพิ่นทำหลายเมนูก็เลย
ที่ในเมือง
กลับมาดู
ที่ในเมืองทำ
บ้านหลังนี้ หลายหลังเลยเนาะทำอาหารเยอะแยะเลยค่ะต้อนรับแขก
หลังไหนหมูหนึ่งตัว
โด
ถ้าไม่พอก็ปีใหม่ผู้ชายนี่ฆ่าอีกหลัง4 วัน ถ้าหมูตัวหนึ่งหมด
ค่ะ โอ
ก็ฆ่าอีกตัวหนึ่ง้ เลี้ยงไว้ปีไหนสองตัว
เจ้า ย่าเสร็จเอาไปต้มก่อนหรือเปล่าเจ้า
เนี่ยเสร็จแล้วก็เอาห้อยไว้ที่บรรพบุรุษหิ้งพระที่เธอไปถ่ายรูปกันมา
อ๋อ
วันนี้เอามีหมูห้อยเยอะแยะเลยเธอขึ้นไปถ่ายละ
เจ้าค่ะทายแล้วค่ะ
ขึ้นไปถ่ายแล้วเหรอเออ
เจ้า
ครับตอนนี้ก็ได้เวลากลับแล้วคุณพ่อก็จะเอา ข้าวปกสิริมงคลนะให้เรากลับไปด้วยขอบคุณมากครับนี่อ
เจ้า ขอบคุณ
ขนมดอย
บูดายาจริงๆเลย
ขนมดอย
ขนมดอย
ครับข้าวปกดอยนะ
อาจารย์ผมไม่เห็น
ครับเสียดายไม่ได้เห็นเต้นจะคึนะ
โอ้เยอะขนาด
เอาไปกิน
แต่ว่า
เดี๋ยวอาจจะไปต่อช็อตดอยอื่นที่เขาจัด
ได้เพราะว่าพอดีเรามีธุระข้างล่างนิดนึงครับ ขอบคุณคุณพ่อมากเลย
ข้างหลังเข้ามาเนาะเนี่ยขอบคุณนะ
เล่นดนตรีเก่งมากเป่าขลุ่ยเพราะมากครับ
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวครั้งหน้าจะมาพักใหม่นะคุณพ่อครับโอ้โหนี่เห็นไหม
ครับ ก็หลังมาใหม่เนาะ เพราะว่ามีเวลานี่อยู่นี่เดี๋ยวจะทานนี่อายุมันเสร็จ
ครับ ได้ครับ
จะทานพิธีนี่อยู่นี่
ครับ
ค่อยไป
ก็ ประทับใจนะครับก็มีเสียงประทัดนิดนึงนะครับ
ไป
ครับขอบคุณครับ โอ้สาวลาหูบ้านนี้งามเนาะ จำน้องคนนี้ได้อยู่นะ เล่นประทัดกันละ ครับ
上过进没有？好吃鸟，葫芦花边好，六的咋嘞？上过进没有？